จบเกม ไปเถอะทีม
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ทักทายถามไถ่กันเข้ามาว่าคันเบ็ดและรอก Shimano Antares ดี ซี Cool Zaa ค้นหาเจอไหมที่หล่นลงน้ำนะครับสรุปว่าหาเจอนะครับผมหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานที่ Cool Zaa ทำคันเบ็ดหลุดมือนะครับสร้างความเจ็บแค้นทำให้ Cool Zaa รู้สึกว่าต้องกลับมาวางแผนพร้อมทีมงานเพื่อไปลุยหมายชำระแค้นในครั้งนี้ทริปนี้ Cool Zaa ขออำมหิตหนึ่งวัน มาวันนี้นะครับ Cool Zaa จัดเต็มพร้อมกำลังขุนพลนะครับผมหมายนี้นะครับผมถ้าหากใครสนใจอยากจะมาตกปลาชะโดหรือปลาช่อนนะครับผมท้ายคลิปมีปักหมุดพิกัดให้นะครับทริปนี้ Cool Zaa มาพร้อมกับยาหมองน้ำ ซี โอ พี นะครับการงัดปลาชะโดหนักๆเหนื่อยๆอย่างนี้นะครับผมเราหายห่วงสบายใจด้วยยาหมองน้ำ ซี โอ พี Cool Zaa พกติดตัวตลอดในการออกทริปตกปลาชะโดนะครับปวดตรงไหนล้าตรงไหนฉีดตรงนั้นนะครับโดยไม่ต้องนวดนะครับผมเคล็ดลับการงัดปลาชะโดใหญ่ของ Cool Zaa นะครับฝากไปด้วยแล้วกัน ซี โอ พี ยาหม่องน้ำฉีดเลยไม่ต้องนวด
อยู่ไหม เอานี้ มา ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดหนองคาย เรียบร้อย เรียบร้อย มาขอต้อนรับสู่จังหวัดหนองคายครับผม เช้านี้ สวยงามนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ Cool Zaa ทำเบ็ดหล่นมือเมื่อวานนะครับผม แต่วันนี้ Cool Zaa มาพร้อมกับ เอนเทเลสนะครับผมปี สองพันห้า นะครับปีล่าสุดนะครับผม จะเป็นหน่วงเม็ดลานะครับรุ่นนี้นะครับผมโอเคครับสาย พี อี หนึ่งนะครับผมนี่ จริงๆเอามาตีปลาช่อนนะครับผม <laughs> มาลองดู ตัวเมื่อวานที่หล่นลงน้ำเอาไปล้างแล้วครับผมโอเคขอบคุณครับ
Cool Zaa หูอื้อเลยนะครับความรู้สึกเมื่อวานนะครับผมนะทำเอาแบบหน้าชาหูอื้อเลยนะครับดังนั้นเป็นอุทาหรณ์นะครับต้องระมัดระวังนะเผื่อพี่ๆนักตกปลาอาจจะเกิดอุบัติเหตุเหมือน Cool Zaa นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่นัทนะครับผมจิตอาสาในการลงนะครับเป็นนักประดาน้ำลงงมคันเบ็ดให้ Cool Zaa นะครับต้องขอขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ความอำมหิตของ Cool Zaa จะบันเจิดเพื่อเปิดประสบการณ์ในการตกล่าปลาชะโดได้กี่ตัวปะไปรับชมกันครับผม
มา มา มาลูกมา อยู่ไม่อยู่ สวย กดกัน มา มา มาเล่นกันน้อยเช้านี้ เล่นกันน้อย อือหือ ขึ้นมาดูสิใหญ่ขนาดไหน โอ้ยไม่ใช่ไอตัวที่ทำคันเบ็ดหลุดเมื่อวานเหรอ อืม หมดหรือยัง หมดแรงหรือยัง มา คันบาซอนนะครับผมหวาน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  หวานหวาน หวานหวานหวาน หวานหวานหมดแรงหรือยัง ยอมหรือยัง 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 มา ยอมหรือยัง อืม เสียวแวบ ปิดเกม นะ แต้มสอง ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดหนองคาย วู้ มามาดูไซส์นี้ครับ เอฟ ซี โอ้ย ไง เต็มหน้าจอนะครับผม นะเช้าวันอาทิตย์ นะครับผม บอกแล้วนะครับ อย่าทำให้ Cool Zaa โกรธนะครับอย่ามาทะลึ่งกับ Cool Zaa นะครับผม เมื่อวานนะ ไม่เคยโกรธแบบนี้มานานมากนะครับน้อยครั้งนักที่ Cool Zaa จะโกรธและเกี้ยวกาด วันนี้จัดเต็มนะครับผมบังอาจทำให้ รอกและคันที่ Cool Zaa รักและหวงแหน หล่นลงน้ำนะครับผม นะบอกแล้วอย่ามาทะลึ่ง ยังไง โอเคครับ
อีกสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือสวิงตักปลานั่นเองนะครับผมนะวันนี้นะครับ Cool Zaa ใช้เหยื่อเป็นประเภทปักดำลึกนะครับผมมีเบ็ดสามทางสองตัวนะครับปัญหาและอุปสรรคนะครับของการตักปลาด้วยสวิงตาข่ายนะครับผมก็คือตัวเบ็ดสามทางชอบมาปักที่ตาข่ายนะครับโอกาสที่ปลาจะหลุดจากเบ็ดและเราสูญเสียโอกาสทำให้ปลาชะโดขึ้นมาไม่ได้นั้นมีโอกาสสูงนะครับผมแต่
ไหม อยู่ไหม มาขึ้นมาทักทายกันหน่อย มา ขึ้นมาทักทายกันหน่อย
Cool Zaa มีวิธีการแก้เกมก็คือมีสวิงซิลิโคนนะครับเป็นของนำเข้าจากประเทศจีนนะครับแต่มีคุณภาพสูงนะครับข้อดีก็คือตัวเบ็ดสามทางไม่ปักเนื้อยางซิลิโคนนะครับเบาแข็งแรงนะครับไม่จมน้ำเพราะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับผมเป็นอย่างดีนะครับที่เห็นแบบพรีเมียมแบบนี้นะครับผมไม่แพงนะครับผม
มาทักทายกันหน่อย มา มา ทักทายกันหน่อย มา ทักทายกันหน่อย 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 แรงหรือยัง แรงหรือยัง แรงหรือยัง
Cool Zaa จัดให้เฉพาะเอฟ
มา
ซี เพจ Cool Zaa เท่านั้นนะครับ
มา
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับล็อตนี้มีสองสีนะครับมีสีแดงและสีน้ำเงินถ้าหากสนใจรีบทักด่วนของมีจำนวนจำกัด
ทักทายกันหน่อย สาย พีอี หนึ่งนะครับผม นะ รอกชิมาโน่เอ็นเทเลสปีสองห้านะครับผม อ่ะหมดหรือยัง หมดหรือยัง แรงหรือยัง แรงหรือยัง ทักทายกันหน่อยเช้านี้ บอกแล้วอย่ามาทะลึ่งกับ Cool Zaa บอกแล้วอย่ามาทะลึ่ง จัดให้ชุดใหญ่เลยวันนี้นะ จัดให้ชุดใหญ่ เนี่ย แรงหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมจำนนหรือยัง โอเค แต้มที่สามครับ แต่ชอบกดไลค์นะครับผม บอกแล้วอย่ามาทะลึ่งกับ Cool Zaa จัดให้เต็มเต็ม
จัดให้เลยเฉพาะ เอฟ ซี Cool Zaa ในราคาโรงงาน สวิงตักปลาซิลิโคนแข็งแรงทนทานไม่จมน้ำ
เตรียมตัวปิดเกมคอกนี้ ตบอยู่ ฟองฟอดเลย อยู่ อยู่ จันเนกตักให้หน่อย มาตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ ขึ้นมาทักทายกันหน่อยเร็ว ขึ้นมาทักทายกันหน่อย มา นี่ แต้มที่สี่ครับวันนี้ โอ้ยติดมินด้วย อืม อืม มาแต้มที่สี่วันนี้ครับ มา สาย พี อี หนึ่งครับผม คันบาซอนนะครับผม กับลอกเอ็นเทเลสปีสองห้านะครับ มา จานเนกตักให้หน่อยครับสวิงผมเต็มแล้วครับผมไม่มีที่จะตักแล้ว
สวยสวยสวย
ใสสวย สอนหางเลยครับ งัดไปครับ จบเกม บอกแล้วจะปิดเกมตัวนี้ ขอบคุณจานเนกครับผมไฟเตอร์ทีม
โอ้ใสสวยครับ
แต้มที่สี่ครับผมปิดเกมบอกแล้วว่าอย่ามาทะลึ่งกับ Cool Zaa
ไอ้นั่นก่อน ได้ปลั๊กลงตู้
กินกินจนอ้วกแตกไปตกปลา
โอ้โห
บอกแล้วพี่อำมหิต
นี่ได้ขายแล้ววันนี้
แทบขึ้นเรือไม่ได้อะคุณเค็งนี่เรียบร้อยเลยอะอ้วกเลย
ไซส์ห้าเลยเนี่ย
ห้าเลยเหรอ
ห้าเลยเนี่ยไซส์ห้าเลยเนี่ยพี่เนก
ตรงที่เบ็ด Cool Zaa หลุดนั่นแหละ
ห้ากว่าเลยอ่ะเกือบหกเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ตรงที่เบ็ด Cool Zaa หลุดนั่นแหละสาย พี อี หนึ่งงัดขึ้นนี่ คือเล่นแบบหวานๆเลยวันนี้
โหดมากอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อย ขอถ่ายคลิปหน่อย
ตัวนี้แหละ
ห้า
ที่มันทำเบ็ด Cool Zaa หล่นนี่ตัวนี้แหละเจอแล้วนี่
เออ
ผู้ต้องหานี่
โอ้
หมอนข้างเอาพกหมอนข้างมาด้วยเหรอ
เจอไซส์ใหญ่ๆบิ๊กบอสบิ๊กบอสแบบนี้นะครับ
ของผมใหญ่กว่านี้อีก หัวไม่โคตรใหญ่
ผมมีไซส์สามไซส์สี่
จนตกใจแบบ <laughs> ขึ้นมาแบบพุ่งแล้วก็พุ่งลงไปทีเดียวเลย
เราได้เราได้ได้คลิปไหมฟาน
ไม่ได้อะไรเลยว่าแบตหมด
โอ้ ตลอดเลยซื้อแฟดซื้ออีก
ได้ได้คลิปไอ้ตัวแรกนั่นแหละ
โอ้มีแต่ตัวใหญ่
<laughs> ในห้องอาจารย์เอก
ในกระสอบครับ
ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
ไซส์โลสองโล
ถ่ายคลิปก่อน
โอ
คอกบ่หรือว่าอะไร
้ ขอขอขอ
คอกแล้วนะคอกทั้งล้วนล้วนๆเลย
บอก ล้วนๆเลยแหละ
สามตัวนี่นะ
ใช่ครับ
เออ
ป้าดคือหมาเถอะไหนเหยื่อเหยื่อช่วยเหยื่อเลยโอ้ขายไปนี่ขายไปนี่เอาซื้อต่อ
ไม่ได้ครับไม่ได้
<laughs> โอ
กว่าจะหาเจอ
้ เพิ่งเพิ่งแกะกล่องเมื่อวันเมื่อไหร่นะเมื่อวาน
เมื่อวานก่อน
โอ้ของแท้ดีป่ะ
ของแท้ดิ
ของแท้ของแท้
วันที่ตบแล้วคาใจนั่นแหละ
ตบเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานเลยอะ
ว่าเลยคาใจมาก
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนนะ
ของแท้อีหลี เท่าไหร่นะสองร้อยเท่าไหร่นะ
ยอดครัว
สองร้อยเท่าไหร่นะจานนี่
ดูครับ
สองร้อยสองร้อยสามสิบกว่าบาท
อยู่ในกระสอบกี่ตัวนะ ในกระสอบสามตัว
สามตัวครับ
เออดูดูมีใครพกหมอนข้างมาน่ะนะ
บอกแล้วว่าอย่ามาทะลึ่ง
โอ้ ย
อย่ามาพามอย่าพูดมากรำคาญนะทำให้ Cool Zaa โกรธเป็นไงเมื่อวาน เบ็ดที่รักเนี่ยหล่นลงน้ำนี่เป็นไงนี่
ทำเบ็ดตกน้ำ นี่แหละ
มาแล้วนิ้วสังหารเรานะครับบอกแล้วอย่าทะลึ่ง
นี่แหละ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เพื่อนเล่น
กลัวมันดิ้นหลุดตัวนี้เลย ปลาตัวนี้
เวลา gripper หนีไปแล้ว
ไม่หลุดครับ ล็อกอย่างดี
โอ้โห
อ๋อล็อกแล้ว
มีหมอนข้างนะลำนี้ก็สามครับส่วนผมได้หนึ่งแต้ม
อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมมาขึ้นมาชมหน่อย ขึ้นมาชมหน่อย ขึ้นมาชมหน่อยมา มา มาขึ้นมาชมหน่อย มา ขึ้นมาชมหน่อย โอ้ยหลุด เอาตัวเบ็ดหัก ว่าอยู่ทำไมมันหลุดตัวเบ็ดหัก โอ้ยลืมดูดูครับเมื่อกี้หลุดเพราะว่าสปิดลิงก์แตกครับผมหักไปเลย โอ้โห ว่าอยู่ ว่าอยู่ทำไมปลามันหลุดวะบอกแล้วอย่าทำให้ Cool Zaa โกรธนะครับผมนะวันนี้จัดเต็มนะครับผมกับหมายลับของจังหวัดหนองคายบอกเลยแล้วกันฟานหมายนี้อยู่ที่ไหนบอกเลยนะครับผมนะ
น้องเดิดนะครับ
หนองเดินนะ
น้องเดิด
น้องเดิดน้องเดิด
หนองเดิดนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะมาก็มาได้ปลาออกเยอะนะครับผมนะข้อหาเมื่อวานทำให้เบ็ด Cool Zaa หลุดมือนะครับผมนี่วันนี้นับดูสิฟาน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบเท่าไหร่
สิบสองตัว
โหลหนึ่งนะครับผมนะวันนี้พวกเราน้ำเช้าเป็นไง
น้ำเช้าสบายตัวครับ
นี่ไม่ผิดหวังนะค
<laughs>
ไม่ผิดหวัง
รับอันนี้ครึ่งวันนะอันนี้เที่ยงนะเที่ยงตรง
เที่ยง
พวกเราขึ้นเที่ยงตรงนะครับผมนะจัดไปโหลหนึ่งนะครับมีทั้งปลาช่อนด้วยนะครับผมถืออะไรในมือครับอาจารย์
เหยื่อ Godfather นิ้วสังหารครับ
อ้าว แล้วอันนี้ล่ะ
Godfather นิ้วสังหาร
มันน่าอร่อยมากเลยนะไหนดูขอดูซิ
อ๋อ
มันน่าอร่อยมากเลยนะน่าอร่อยไหม
ใช่
แต่ว่าเหยื่อนิ้วสังหารนี้ทำมาเพื่องานอะไร
งานชโดครับ
งานชโดโดยตรงครับ
ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะมีวางจัดจำหน่ายแล้วที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไทยพร้อมกับแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ต่างๆไป search ได้เลยนะครับนิ้วสังหารงานปลาชะโดนะครับผมนะวันนี้พวกเราจัดมาแบบจุกๆนะครับผมนะบอกแล้วว่าไม่ต้องมาพามรำคาญนะครับผมบอกแล้วว่า
ใช่
Cool Zaa แบบอำมหิตนะครับวันนี้ขออำมหิตหนึ่งวันนะครับผมเพราะเมื่อวานรู้สึกแบบเป็นยังไงพวกเรา
โอ้โห
ขา ขาเป็นไง
อะไรนะ
ขาไหม
ขาไหม้เลยเมื่อวานนี้กว่าจะงมเบ็ดเจอนะเมื่อวานนี้
ขาไหมเลยนะ อ่านะครับผมสำหรับวันนี้คงแบบเป็นนวดไหมนี่
โอ้
ไม่เหลือครับ
ปวด
ไม่เหลือนะครับผมเนาะเอ้าฝากอะไรถึง
<laughs> ใครจะเหลือ
เอฟ ซี หน่อยฟัน
เอาฝากนะครับแล้วก็เหยื่อตัวนี้นะเฮ้ยมีมีอีกมีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็คือ
อ่า
ซื้อสิบตัวไม่ว่าจะสีไหนก็ได้นะครับสิบตัวนะครับที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับถ่ายคลิปวิดีโอการชำระเงินนะครับแล้วก็ส่งมาที่เพจ
ครับผม
Cool Zaa นะครับ
อืม
รับไปเลยเสื้อ Godfather สีขาวหรือสีดำครับเลือกเอานะครับฟรีส่งตรงแขนสั้นครับส่งตรงถึงบ้านนะครับฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะ
ครับ แขนสั้น อือฮึ ครับ ฟรีครับผมส่งให้ฟรีนะอ่ะจานเนกฝากอะไรถึง
อย่าลืมนะครับ
เอฟ ซี หน่อย
ครับ ฝากเหยื่อ Godfather ด้วยนะครับผม งานชะโดก็ได้งานช่อนก็ดีครับ
คอนเซปต์คอนเซปต์น้ำเช้าหนึ่งสองสาม
นี่
น้ำเช้าสบายตัวครับ
อ่าโอเคนะครับผมอ่ะสำหรับพวกเราสามคนวันนี้นะขอบคุณทุกท่านมากที่เป็นกำลังใจนะครับส่งกำลังใจมาให้พวกเราได้หาเบ็ดจนเจอนะครับเมื่อวานก็สี่หมื่นนิดๆนะครับผมก็ส่งไปล้างแล้วนะครับวันนี้ Cool Zaa ก็ใช้ เอนเทเลสนะครับแต่ไม่ใช่ ดี ซี นะเป็น เอนเทเลสปีสองห้าสาย พี อี หนึ่งก็โอเคนะหวานๆเมื่อ
หวานเจี๊ยบ
โอเคครับ
วานคันมันแข็งไปหรือเปล่าเนาะพอปลามันโกรธแล้วมันเด้งเลยแต่วันนี้
<laughs>
Cool Zaa ใช้สิบ ยี่สิบแบบหวานๆเลยก็โอเคเล่นได้แบบสนุกสนุกก็ลองดูแล้วกันนะครับเทคนิคเพื่อป้องกันอันตรายอุบัติเหตุเบ็ดหลุดมือจมน้ำเหมือน Cool Zaa นะครับคันก็มีส่วน action คันเนาะอันนี้ฝากไว้แล้วกันหวานหวานสิบ
ส่วน ใช่ครับ
ยี่สิบพอดีงานปลาชะโดนี่เอาอยู่เนาะ
อยู่ครับสบาย
โอเคนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ